โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม AMSOLO777 นะครับผม Lords Mobile <laughs> หลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กของผมนะครับ หรือว่าบ้านรองของผมนั่นเองนะครับผมเล่นหลังใหญ่ไปแล้วในรอบนี้นะครับผม จะมาต่อด้วยบ้านหลังเล็กของผมกันนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็สอนวิธีการหาเพชรแบบฟรีๆไปแล้วนะครับผมครั้งนี้เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาดูกันนะครับ จือโอเคแจ่มสว่างครั้งที่แล้วผมตี dark ไปแล้วเห็นไหม dark ในบ้านเล็กก็จะมี2ลูกเป็นการนี่ผมจะมาส่ง dark ก่อนเลยโอ้17 นาทีแล้วไวแท้ปุ๊บโอ้ยโฆษณาแล้วหนึ่งตัวป้าเย้โอเคเข้าเกมอันดับแรกนะผมเช็คโลกก่อนเลย2วันกว่าโอเคเคลียร์ก็โอเคตีมอนก่อน <laughs> ตีมอนก่อนเหมือนเดิมหลังนี้อย่าลืมก่อนตีมอนทุกครั้งเห็นไหมผมใส่ชุดทองอยู่หลังนี้ใส่ชุดตีมอนฝึกผมปั๊มทองไว้ได้อะไรแล้วโอ้เห็นไหม14 ล้านโคตรเยอะเลยหลังนี้มันจะปั๊มทองคำได้เยอะกว่าหลังโน้นหลังโน้นไม่มีมันไม่มีบ้านทองไหนบนเลเวล2หายได้หมดเอ๊เลเวล2ไปไหนหมดเนี่ยเลเวล2หายไว้เอาอีกแล้วโอเคผมตีเลเวล1ก็ได้ <laughs> นี่ใครตีทิ้งไปเนี่ยผมขอเก็บแล้วกันอันนี้ใช้ตัวอะไรทีเนี่ยกายภาพโอเคเห็นไหมแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะกายภาพก็จะเป็นนี่
I'll deal with it. Vengeance for the fallen.
กายภาพ
The weak shall fall.
ฮะแล้วตัวอะไรอีกตัวนะผมลืมไปเนี่ยตัวอะไรเอ่ยอันนี้หรือเปล่า
Tattler is on the job.
โอเคใส่ไปก่อน <laughs> คือผมลืมแล้วที่มันจะมีจุดเซตอยู่นะคือเป็นตัวที่ตีแล้วมันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะโอเคเข้ามาเก็บของขวัญกันชุม โอเคกิจกรรม ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเคกดรับของขวัญ ปุ๊บ โลไม่มีอะไรผมลืมบอกอย่างหนึ่งสมมติบ้านผมเนี่ยมีทองเยอะเห็นไหม เวลาผมปั๊มทองเนี่ยผมสามารถกด buff เพิ่มได้ด้วยมันจะมีตรงนี้ เป็น buff เพิ่ม การผลิตโน่นผลิตนี่นี่การเพิ่มกับเดทอง เห็นไหม มี 25% เนี่ย ใส่ 1 วันไปก่อนก็ได้ประหยัด <laughs> นี่มันจะเพิ่ม ไปอีก 5% อีกเพิ่มอีก 25% นะผม อันนี้อะไรเนี่ย อ่านได้หมด โอเคเห็นไหมทีเดียวมันตายเพราะมันเป็นแค่เลเวลหนึ่งเอง ผมก็ต้องหาตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้รู้สึกว่าเห็นไหมแต่ผมเคยตีแล้วมันจะเซตให้อยู่แล้ว โอเคครับป้า ตัวนี้ skill monster ตัวนี้ยังมีไม่เยอะมากนะครับ ผมเพิ่งเลี้ยง monster ได้ไม่เยอะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสิไม่ใช่ monster พูดผิดพูดถูกเนี่ย ตัวนี้รู้สึกจะไม่ตายนะ เพราะว่าผมก็เห็นไหมไม่แข็ง ปกติเนี่ยเราจะตีมอนเลเวล1ครั้งเดียวตายนะครับผม เพื่อที่จะ แบบว่าเข้มๆหน่อยนะครั้งเดียวนี้ต้องตายแล้ว แต่ว่าถ้าบ้านเล็กๆเหมือนอย่างผมเนี่ย ที่ <laughs> จริงก็ไม่เล็กนะแต่ว่าผมยังวิจัย monster ไม่เต็มเลยอ่ะทุกคนจริงนะ ขนาดผมหลังโตแค่เนี้ยบ้านหลังเนี้ยผมยังวิจัย monster ไม่เต็มเลย คือมันใช้เวลานานนะเห็นไหม <laughs> ผมยังดองแบบแถวล่างๆมาอยู่เลย คือเหลืออีก 2-3 อันแล้วอ่ะ อันนี้ผมมาวิจัย monster ดีกว่ารอบนี้ นะผมกดวิจัยอ่ะ เอ้ากดไปแล้วนี่ เสียดาย ไม่เป็นไรรอบหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคเห็นไหม skill เสลียงผมหมดละ มีแค่นี้ อ่ะไปตีมอนต่อ โอเค เลเวลหนึ่งไป เลเวลหนึ่งก็ได้ของเยอะอยู่นะครับถึงมันจะตีแบบใช้เวลานานเนาะ คือไปกลับไปกลับไปกลับในหลายรอบแต่ว่ามันก็ได้ของใช้ได้อยู่ หัวใจเข้าไป สูตรเดิมนะครับผม ก็คือเราจะเก็บเหรียญเหรียญหนึ่งเพื่อที่จะเอาภารกิจนะครับเฮ้ย นี่ยังไม่ผ่านเนี่ยกลับ โอเคนี่ก็ได้ ปึ๊บ ครั้งแรกไม่ได้ครั้งต่อไป ไม่ได้ครั้งที่3ต้องโดนแล้ว โดนได้ฮะเฉลี่ยประมาณ3ครั้งนะครับผม นี่ ด่านนี้ผมบอกเลยด่านที่7-18นี่แหละเป็นด่านปกตินะมันจะได้ตัวเร่งเยอะสุด อันนี้ผมไปดูเข้ามาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เอามาแนะนำต่อกันนะ โอเค ชุบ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  โอเคดีมอนต่อ โอเค monster ตายซะ
I'm all fired up.
นี่ โอเค อ๋อ quest เก็บเลยไหม มา เตรียมอุดหู <laughs> ผมชอบเหลือเกินเสียงมันเนี่ยจึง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  จึงจึง โอเคเก็บกล่องเก็บกล่อง จึ๊บ โอเค จุ๊บจุ๊บโอเคตีมันต่อเฮ้ย อ๋อผมตี2รอบแล้วตอนนี้ ถึงว่าทีเดียวตาย โอเคหาตัวใหม่ เอ๊สงสัยเลเวล2นี่เพื่อนผมตีไปเกือบหมดแล้วแถวนี้ ต้องไปหาไก่แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเหลือแค่1กับ3ละ โอเคเราตี1ก็ได้
Need a little firepower?
ตีแบบ ผู้น้อย โอเคต่อไปมาดูฝั่งนี้มีอะไรทำบ้างเอ่ย ฮะมีเคเก็บดอกไม้ เฮ้ย อ๋อมันเลยมาแล้วใช่ไหม โอ้โหมานาโคตรเกลือหมดเลย มาดูบอลลุ้นหวยกัน โอเคกดเอาฟรีทีนึงแล้วก็กดใช้ทีนึง ได้อะไรบ้างเอ่ย ทองแล้วก็ทองแล้วก็ทอง เฮ้ยทองผมมีเยอะแล้วอะผมปั๊มทองเนี่ยแล้วเนี่ย ตีมันต่อ <laughs> เรามีอาชีพตี monster เราต้องตี monster ไป
Let the storm rage on.
อย่าบน ตีไป อ่ะโคลอเซียมหน่อย เห็นไหมหลังนี้โอ้โห800อ่ะหลังนี้แบบ คือตัวมันเซ็ตไม่ค่อยดีเห็นไหมมัน ผมไม่มีตัวนั่นเลยอะ แต่ว่าตีขึ้นกลับไปหน่อยแล้วกัน คือ800เนี่ยมันค่อนข้างได้เพชรน้อยแล้วนะ เราต้องตีขึ้นไปสัก หลังนี้ก็ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ประมาณ 200-300 ประมาณนั้นนะไม่เกินนั้น ผมหลังนี้ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ 200-300 นี่ถือว่าบุญแล้วนะ โอ้ยนี่มันโดนตีลงมาถึง800เลยเนี่ยผมไม่ได้เข้านานแล้ว ปุ๊บปุ๊บ นี่ ของเขาใหญ่จริงๆ <laughs> ใครคิดว่าผมนะ โคตรใหญ่ โอเค เลยเปิดละ1 1 1 1 1 1
The weak shall fall.
นี่ เข้าไป ชุ ม
I'll deal with it.
จัดไป ผ่านผ่าน เอ้ย นี่เห็นไหมบ้านผมนี่ คือหลังนี้มันไม่ค่อยเข้มอ่ะ เฮ้ชุดนี้มันก็ดีอยู่นะผมว่านะ
Is this real life?
มีตัวสตันมีนักฆ่ามีตัวยิง
Or is this fantasy?
แล้วก็มีตัวฮิว แล้วก็มีตัว กดสตันนี่ ต้องใช้ได้สิ อ่ะครั้งสุดท้าย เอา ให้เสร็จเอาให้เสร็จ เดี๋ยวไปตีมอนต่อ ชึบ นี
Astral
่ ตื้อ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  โอ้ยเมื่อกี้ได้เพชร100เลย อีกตัวหนึ่ง โอ้ยนี่ไงเลเวล2เจอแล้ว ตีไป
Vengeance for the fallen.
โอเค ชุบชุบ โอเคแลกเรือเหมือนเดิมครับผม ห้ามพลาดโอ้โหตัวเร่งโอ้ย3 ชั่วโมง 5เลย นี่ชั่วโมง 6 งานนี่ตัวเร่งโอ้โหเพียบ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  อันนี้ผมยังไม่มา วันนี้ผมเล่นเร็วไปหน่อย <laughs> โอเค ตัวนี้แปรท่านเลย ชึม ว่าเก็บฐาน หน่อย
My lord.
ชุบชีวิต นี่เก็บ หัว <laughs> โอเคหมดละ อ่ะเอาเขาทำเลยจะได้ปั๊ม ภารกิจไปด้วยเลย มามามาไม่ชอบอยู่ในถ้ำ โอเคดีมอนต่อครับ ชุบ โอเค ดีไป
Tatler is on the job.
โอเค อ่ะแต่ผมมีฝึก9 ชั่วโมงไม่นานละ ที่เหลือก็อีกหลายวันเลย วิจัย6 วันเลย อ่ะเรามาเก็บ quest ตรงนี้กัน รัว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  โอ้หลังนี้มันได้แค่นี้เหรอเนี่ย กดใช้โมจิอันหนึ่งแล้วก็กด อะไรเนี่ยทรัพยากรในกระเป๋า มันมี กดใช้ทรัพยากรด้วยนะ <laughs> ลิ้นพันนี่แหละ อ่ะยังไม่เสร็จ กดอีโมจิหน่อย อันนี้ตัวการ์ตูนเนี่ยเขาเรียกอีโมจินะ หัวใจไปเลยแจกรัว
Vengeance for the fallen.
เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับ ทุกคน ผมออกไปไม่ได้เข้ามานานสวัสดีสักหน่อย นี่ เราสามารถคุยกับเพื่อนของเราได้ด้วย เมื่อกี้ทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อเก็บ ใช้ทรัพยากร เรามากดใช้นี่ก็ได้ กดในกระเป๋านี่แหละกดไป1 2หากคนได้หมดตอนนี้เหลือ3อัน โอเคได้ถึงละ ล่ามอนเตอร์ต่อ ชึบ โอเครอเลยแล้วกัน3 2 1ยะ ยะ ยะ ไป เฮ้ยทำไมไม่มีใครตอบผมเลยเนี่ย เฮ้ยสวัสดีเนี่ย คนหายแล้ว อ๋อเร่งเวลาโอเค ใช้ใส่วิจัย2อันปุ๊บ ปุ๊บ โอเค นี่โอเคกล่องที่80ได้แล้ว เอ้กล่องร้อยนี่ผมไปถึงยากทุกทีเลย ต้องกดช่วยต้องฝึกทหารแล้วก็ต้องฟาร์มอีกแล้ว มันมีทหาร จะฟาร์มยังไงเนี่ย โอ้ไม่เข็นใจบ้านเล็กเลย นี่ครั้งนึงก็ตายแล้ว โอเคมาฟาร์มก็ฟาร์มมา ฟาร์มอะไรเงี้ย นี่เหรอ โห700,000สูงสุดอะไรเนี่ย โอ้ได้200,000เอง ฟาร์มไปเอาฟาร์มไป เอาฟาร์มก็ฟาร์มมา <laughs> ฐานน้อยย้ายฟาร์มอีกโอเคอีกทีหนึ่ง ตายแล้วปุ๊บ
The weak shall fall.
โอเคทีนี้ผมอยากส่ง ทรัพยากรเหล่านี้ เฮ้ย ทำไมผมอ๋อผมมีหินเยอะเพราะผมเมื่อกี้ ในคลิปก่อนผมเอาบ้านหลังจากผมส่งหินมา บ้านหลังนี้ผมทำ2อย่าง ก็คือนี่ แร่ผมกับไม้ ผมส่งแร่กับไม้กับทองด้วยไปยังอีกหลังหนึ่ง เป็นไม้ได้ทองไม้ได้ทองไม้ได้ทอง ส่งไม้ก่อน ปุ๊บ เห็นไหมเหลือใช้ผมก็ส่งเก็บไว้เพราะถ้าเราทิ้งไว้อะมันจะเต็มหลอดปุ๊บมันก็จะไม่เด้งแล้ว พอมันเต็มหลอดนี่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เด้งแต่ถ้าเราส่งเก็บไว้หลังเนี่ยหลอดนี้ก็จะเด้งเรื่อยๆ นะผมก็จะเด้งไปเด้งไปเด้งไปเราก็ส่งออกส่งออกส่งออกนะครับผม อันนี้เป็นหลักของการปั๊ม ง่ายๆนะครับ โอเคของดีอยู่ อ่ะอีกตัวสุดท้ายเราจะตีแบบ ตีคูณไปเลย อันนี้เรามีแค่4นะเราตีคูณอาจจะไม่ตายเพราะว่าไม่ตายแหละ เพราะมันแค่คูณ4เอง คูณ4ก็คือเหมือนเรา4ตีปกติ4รอบแค่นั้นเอง แต่ว่าเรากดไปครั้งเดียวเลยให้พลังมันไปพร้อมกัน เดี๋ยวดีมันน่าใช้5 6นะ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีเติมมานั้นด้วยสายฟ้า ส่งไปส่งไป ส่งของส่งของ อย่าได้ขาดโอ้ทอง ทองนี่ค่อนข้างปั๊มยากเนาะ ล้านหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาปั๊มอยู่นานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> แต่มันก็มีคนที่ทำได้เยอะกว่าผมอะ คือเขาแบบสายปั๊มทองของจริงอะ ผมนี่แค่แบบสายแบบกะโหลกกะลา <laughs> เห็นไหมไม่ตายทุกคน เลยประมาณเรากะเอานี่นะ1ที2ทีไม่ตาย3ทีอะ แล้วเห็นไหมเราก็บวกเติมพลังงานมา10,000ได้3ทีมั้ง เห็นไหม ประมาณ3ทีกะเป๊ะเลย
Let the storm rage on.
โอเคตีคูณ3ได้ไหมผมส่งไม้แร่ทองผมไปหมดละ ดังนี้ก็ VPC เหมือนกัน ครับผม นี่เห็นไหมผมมีเทม5,000อะไรมาไม่กดก่อนเก็บไว้ก่อนดองดองดอง <laughs> อ่ะมีอะไรที่ผมยังไม่ได้บอก เกี่ยวกับดังนี้บ้าง ผมก็หลักๆก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเราเซตบ้านตามนี้นะครับผม ก็สามารถอยู่ได้ยาวๆนะ ยกเว้นได้ทำกิจกรรมอะไรเราก็เข้ามา บ่อยๆนะครับผม ของพวกนี้เราค่อยมากดได้นะครับผม ลองงานศึกษาดูรายละเอียด ครับ เดี๋ยวรอวันไหนผมมีฐานเนาะ ผมก็จะมาสอนวิธีการตี dark แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง ว่าเราจะตี dark เนี่ยเราต้องดูยังไงต้องตียังไงมันแตกง่ายนะครับผม สำหรับมือใหม่หัดตี dark นะผมก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันไปนะผมอย่าลืม บ้านใครทำไม้ทำหินทำแร่ทำทองก็เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยให้มันเด้งเอาไว้นะผมนะ ใส่ขึ้นโล่ให้เรียบร้อยดู บัฟดูอะไรให้พร้อม เสร็จแล้วก็ออกกันเลยโอเคโอเคโก้ไปกัน